สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับใช้พื้นที่ของคาเฟ่พบนะพอสำเภาพอพานนะครับอันนี้นะ ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับพอดีมาพักผ่อนแล้วก็มาเห็นมุมสวยก็เลยมานั่งอ่านไพ่แรนดอมกันการอ่านแรนดอมของช่องผมนะครับจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีแบบนี้ออกมา1สำรับนะครับตัดพลังงานไพ่ชุดนี้ออกครึ่งหนึ่งเล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคำที่ผมพูดด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาตัวอักษรหรือตัวเลขใดๆมาที่จะจับนะครับแต่จะขอดูพลังงานลัคนาราศีหรือตัวเลขบนหน้าไพ่กับพลังงาน6ใบแรกในการอ่านในวันนี้นะครับวันนี้ใช้ไพ่ Golden Tarot ในการอ่านนะครับ โอเค มา ขอดูพลังงาน6ใบรวมไพ่ใต้สำรับนะครับว่าวันนี้เรื่องราว intro ของเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ จะไป intro หรือพลังงานเราดูกันนะครับ โอ้ใบแรก6ดาบนะครับ1ดาบไพ่ดาบเยอะพอสมควรนะ6ดาบ1ดาบโอ้3ดาบ โอเค บรรยากาศดีอยากอ่านเรื่องแบบสนุกสนุกแต่ว่า นะตามพลังงานนะครับ10ถ้วยโอเค2ไม้ ผมพูดแบบนี้ อันนี้คือพลังงานระหว่างคนคุณคนคนนั้นเลยนะครับเพราะว่า ระยะเวลาของการที่คุณกับคนคนนั้นได้ใช้ชีวิตได้ศึกษาดูใจหรือได้บางคนได้คอมมิตเมนต์ถึงขั้นแต่งงานก็มีนะครับ คุณอยู่ด้วยกันมาไม่ต่ำกว่า6ปี6เดือนมีไพ่เลข6เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในระยะและบางคนเนี่ยในขณะที่คุณกำลังฟังผมอยู่อ่ะ มีบุตรหรือลูกอยู่ที่คุณด้วยไพ่6ดาบขึ้นเนี่ยนะครับแล้ว6ดาบสำหรับเนี่ยเป็น6ดาบที่มีการเอาลูกเอาบุตรไปด้วยอ่ะชัดมากเลย นะครับในบางกรณีนะความสัมพันธ์นี้มีการเริ่มต้นกันมานานสักพักความสดใสความ happy มันก็หายไปตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าที่ชัดมากๆเลยคือความสัมพันธ์นี้มีสถานการณ์ที่3เข้ามาแล้วกัน เพราะว่าไพ่มันขึ้น3ดาบ สถานการณ์ที่3ตัวนี้ได้ทุกเรื่องเลยนะครับมือที่3ครอบครัวเขาครอบครัวคุณหรือคนอื่นๆที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันมีทางเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์นี้มีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่มีลูกมีบุตรมีคอมมิชเมนต์มีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันแล้วไพ่ขึ้นเลยว่าแบบตอนนี้มันมีการเลือก หรือในขณะที่คุณฟังเนี่ยมันเลือกอยู่หรือเลือกไปแล้วก็ได้นะครับมีการเลือกทำอีกสิ่งอีกอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะเกิดความเจ็บปวดแล้วก็สเตนขึ้นกับไพ่10ถ้วยใบนี้มันแปลว่า เคยเป็นครอบครัวกันอยู่ในครอบครัวกันแล้วก็ทำร้ายกัน มีความอึดอัดขึ้นในสถานการณ์ที่อยู่ตรงนี้เพราะไพ่3ดาบมันออกมานะครับใต้สำรับเป็นไพ่2ไม้มันเป็นแค่ของการตัดสินใจหรือเลือกทำอีกเส้นทางหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวไม่อึดอัดพลังงานดีขึ้นหรืออยู่ได้แบบเข้าใจกันมากขึ้นแต่ว่า ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาแน่นอนเป็นปัญหาสถานการณ์ที่3ที่เกิดขึ้นด้วยแล้ว พอปัญหามันเกิดขึ้นจากหน้าไพ่เซนกับพลังงานตรงนี้พอปัญหามันเกิดขึ้นมันยังออกจากกันไม่ได้มันยังหลุดออกจากกันไม่ได้มันต้องอยู่เป็นครอบเป็นครัวกันอยู่ก่อนมันเราต้องรักษาหน้ารักษาตาบางอย่างแต่ปัญหามันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แหละนะครับและเป็นปัญหาที่3ซึ่งผมไม่บอกไม่ได้มันคืออะไรนี่คือ intro และพลังงานรวมกันนะครับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับ random มีทั้งหมดนะจะมีเลข6นะครับเลข1เลข3เลข2เลข8นะครับลัคนาราศีมีลัคนาราศีสิงห์นะครับธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมเมถุนตุลนะครับ สิ่งพลังงานเพิ่มเติมบนหน้าไพ่ <coughs> มีใครคนใดคนหนึ่ง ที่อดทน และยอมกดตัวเอง บนความอึดอัดบางอย่างเพื่อให้ครอบครัวยังอยู่ได้ นี่คือ keyword ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ มีพลังงานอยากจะออกจากพลังงานตรงนี้หรือว่าออกจากครอบครัวนี้สังคมนี้หรือคนคนนี้ด้วยนะอ่ะมาดูกัน มีความอึดอัดแน่ๆแหละความสัมพันธ์นี้นะครับมาดูก่อน ว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องราวที่ไพ่กำลังจะเล่าต่อจากนี้นะครับใช้วิจารณญาณเนาะผมจะเปิดทั้งหมด ฝั่งคุณฝั่งเขารวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงกลางนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกับความอึดอัดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค มาดูนะ โอ้โหใบแรกของคือบอกแล้ววันนี้บรรยากาศดีอยากอ่านไพ่สนุกสนุกแต่มันไม่สนุกจริงๆ <laughs> ใบแรกของคุณคือ10ดาบ ของเขาคือ4ถ้วย Queen of Wands ไอ้ยะ ไพ่ไม่รู้ว่าเล่าอะไรต่อจากช่วงไหนของเฟสความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แต่บอกเลยว่า ไพ่บอกว่าตัวของคุณน่ะ ทุกข์มากเจ็บปวดมากรอคอยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากฝั่งของเขาตลอดเวลาพูดก่อนแล้ว action ก่อนแล้วแสดงออกก็แล้วว่าคุณไม่พอใจบางอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากฝั่งของคนคนนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจับต้องได้เลยแล้วปัจจุบันที่คุณมาฟังคลิปนี้คุณอดทนจนทำร้ายตัวเองไปแล้วในบางคนน่ะหรือบางคนผ่านการทำร้ายตัวเองหรือผ่านการแบบ อยู่ด้วยตัวเองมาแล้วอ่ะเพราะไพ่10ดาบมันขึ้นอยู่อ่ะ10ดาบขึ้น Queen of Wands ขึ้น4ถ้วยคือคุณพยายามทุกวิถีทางแต่มันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่ฝั่งของเขาได้4ถ้วย Queen of Wands และ10ดาบแต่เขารู้สึกว่า เขาดีอยู่แล้วหมายถึงว่าเขาคิดว่าตัวเขาการแสดงออกของเขาครอบครัวเขาหรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นสิ่งที่แบบแค่ไม่สนใจก็ได้แค่เมินเฉยก็ได้แต่คุณรู้สึกว่ามันต้องแก้มันต้องเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย คุณได้ไพ่2ดาบ เขาได้ไพ่9ไม้7ดาบ แล้วพอรู้สึกพอตัวของคุณเองอะ response ส่งสัญญาณเลยว่าคุณไม่ไหว กับบางอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณแสดงออกไป แล้วเขานิ่งใช่ไหมแล้วคุณก็ยังส่งสัญญาณอยู่ว่าคุณไม่โอเคเนี่ย ตัวเขาก็ เลือกที่จะทำอะไรลับๆ7ดาบ เลือกที่จะไม่เปิดเผยอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้หรือแบบปกปิดบางอย่างกับคุณเลยอะไพ่ฟ้องอะ แล้วเพิ่มก้าวไม้ในฝั่งคุณด้วยอาจจะยุ่งงานอาจจะแบบมีช่องของตัวเองมากขึ้นทำอะไรของตัวเองมากขึ้นการคุณออกไปอะไรแบบนี้คือเขามีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้นแล้วการคุณออกพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วคุณก็รู้สึกสับสนว่าทำไมการแสดงออกของเขาอะมันไม่ใช่การแสดงออกของการแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยทำไมเป็นการแบบยิ่งทำอะไรให้มันดูลับหลังดูน่ากังวลมากขึ้นเรื่อยๆแต่คุณไม่รู้แล้วคุณยังจับอะไรไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นั่นไง High Priestess คุณสงสัยว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า High Priestess คุณสงสัยว่าคุณเป็นบุคคลที่2หรือเปล่าแล้วเขาทำอะไรที่แบบ Page of Wands อะทำอะไรที่ไม่ควรทำหรือเปล่าคุณสงสัยนะครับแล้วก็ไพ่6เหรียญขึ้นมาคุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เคยไม่เป็นปัญหาแล้วก็เคยโอเคเคยให้เงินใช้เคยแบบพาคุณไปเที่ยวอะไรแบบนี้มันเปลี่ยนไปหมดเลย เขาเอาเวลาตรงนั้นไปให้กับตัวเองแล้วก็ คุณเริ่มสงสัยในตัวเขามากขึ้นแต่ตัวของเขาเนี่ยแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ดูบางกรณีหรือบางคนสำหรับเขานะครับ ทำอะไรที่มันเหมือนเด็กมากขึ้นเหมือนคนเหมือนอารมณ์เหมือนคนมี puppy love หรือพยายามทำอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างไปจากเดิมทำตัวเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ไพ่เด็กถือไม้ขึ้นนะแล้วไพ่6เหรียญอยู่ตรงกลางคือเขาไปให้เวลากับตัวเองเสียเงินทองกับตัวเองที่เมื่อก่อนเคยให้กับคุณนะครับประมาณนี้นะ ไพ่คุณได้5เหรียญนะครับ เขาได้1ถ้วย King of Wands ฝั่งคุณ5เหรียญคุณรู้สึกว่า คือพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เขาเปลี่ยนไปแบบนั้นคุณรู้สึกว่าพลังงานตัวคุณกับความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าเรารู้สึกขาดตลอดเวลาเลยเหมือนยิ่งอยู่ยิ่งขาดยิ่งอยู่ได้ไม่รับยิ่งไม่ได้รับการเติมเต็มจากเขาแล้วคุณก็เป็นคนซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองเสียด้วยสิ เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าคุณรู้แล้วว่าตัวคุณอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีความสุขอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันอยากได้อะไรบางอย่างที่มากขึ้นกว่าจากคนคนนี้ไม่ว่าเขาเป็นใครในชีวิตคุณนะครับ แล้วไพ่ของฝั่งเขาได้หนึ่งถ้วยมันแปลว่าคุณอยากเริ่มต้นจะมีความสัมพันธ์ กับเขาอีกครั้งก็ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้แต่ผมไม่รู้ว่าคุณอยากเริ่มต้นอะไรแต่ฝั่งของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเติมเท่าไหร่คุณก็ไม่เต็ม เนาะหนึ่งถ้วย Queen of Wands 5เหรียญเติมเท่าไหร่คุณก็ยังเรียกร้องอยู่อะไรแบบเนี้ย คุณได้ไพ่9เหรียญ4เหรียญขึ้นฝั่งเขา9ดาบ และพอคุณเริ่มไม่สนใจขออนุญาตนะครับพอคุณเริ่มไม่สนใจเริ่มแบบ เขาทำอะไรก็ทำเป็นอะไรก็เป็นปัญหาอะไรจะเกิดอะไรก็เกิดคุณ no สน no care แล้วไพ่คุณคือ9เหรียญ พอคุณเป็น9เหรียญเริ่ม no สน no care เริ่มรักตัวเองมากขึ้นเริ่มหาสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เติมความรู้ความสามารถทักษะบางอย่างของตัวเองเพราะรู้สึกว่าไม่ได้อะไรจากความสัมพันธ์แล้วก็เลยยังไม่ได้เลิกกันนะผมรู้สึกคุณยังไม่ได้เลิกกันคุณก็เลยเอาพลังงานของตัวเองกลับมาทำในสิ่งที่เป็นอยากทำอยากเป็นอยากเรียนอยากทำอะไรก็ทำเต็มที่เพราะคุณรู้สึกว่ายิ่งคาดหวังกับความสัมพันธ์ยิ่งอยู่ตรงนี้ยิ่งสนใจยิ่งโฟกัสยิ่งเครียดคุณก็เลยปลดออกเพราะไพ่คุณคือ9เหรียญแล้วพอคุณปลดออกปุ๊บตัวเขาได้4เหรียญหมายความว่า แบบนี้เนาะตัวเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงอยู่ดีพลิกผันไปทำอะไรแบบนี้ทำสิ่งแบบนี้คือตอนที่คุณวิ่งตามหรือต้องการบางอย่างจากเขาเลยเขาเปลี่ยนอะไรเขาไม่สนใจแต่พอคุณไปเปลี่ยนทำอะไรเพื่อตัวเองที่มันแปลกออกไปแล้วยิ่งดีกับตัวคุณเขายิ่งสงสัยว่าคุณเป็นอะไรเพราะเขาไม่ได้ดูตัวเองนะครับเพราะว่าไพ่4เหรียญคืออยากรักษาเอาไว้แต่คุณคือ9เหรียญและพลังงานคุณคือ9เขาคือ4มันแปลว่าคุณสูงกว่าเขาในพลังงานที่เกิดขึ้นในเฟสนี้นะครับ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles เขาได้ไพ่7ถ้วย King of Swords และพอตัวของคุณเริ่มไปทำอะไรบางอย่างของตัวเองนะครับบางคนเนี่ยไป take course เดินทางท่องเที่ยวก็มีแล้วไปคนเดียวนะไปโสดๆผู้เดียวเลยมันก็มีนะครับพอคุณไปคนเดียวเลยเขาเริ่มจินตนาการแล้ว7ถ้วย King of Swords เริ่มหาเหตุผลมาจับว่าสิ่งที่คุณทำแบบนี้เพราะอะไร คุณเปลี่ยนแบบนี้เพราะอะไรแต่ว่าเขาไม่ได้คิดก่อนเรื่องมันจะเกิดหมายความว่าเขาไม่ได้คิดก่อนคุณจะเปลี่ยนพลังงานหรือไปทำอะไรบางอย่างของตัวเอง เขาเพิ่งจะคิดวันที่คุณเริ่มเปลี่ยนเริ่มไปเที่ยวตัวเองเริ่มไปคนเดียวได้เริ่มอยู่คนเดียวได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ คุณได้ไพ่3ไม้ เขาได้ไพ่6ถ้วย Chariot และพอถึงช่วงพลังงานหนึ่งที่คุณใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวได้นะครับฝั่งของเขามีไพ่6เพื่อเขากลับมาทำเหมือนเดิมในสิ่งที่เคยทำกันช่วงแรกๆก่อนที่จะแบบอยู่กันมานานเข้าใจปะว่าความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานานใช่ไหม เขากลับไปทำอะไรบางอย่างกลับไปทำตัวเหมือนเดิมกลับไปอยู่ใน moment เดิมๆหรือกลับไปอยู่สถานที่เดิมๆที่คุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกันแล้วมันเกิดการวัดใจขึ้นในความสัมพันธ์ เขาน่าจะแสดงอาการกิริยาบางอย่างหรือ action อะไรบางอย่างบนเหตุการณ์เดิมๆเวลาเดิมสถานที่เดิมๆเพื่อดูการ response หรือการแสดงออกของคุณคุณได้ไพ่สามไม้คุณก็แค่เฝ้ามองว่าเขาทำอะไรมาดูว่าคุณจะ action อะไรไหมนะ คุณได้ไพ่ Lover เลย เขาได้ไพ่ Tower เขาพยายามหนักมากครับ Tower Nine of Swords แล้วเขาพยายามง้องอนอะพยายามจะง้องอนพยายามจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปหรือกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมอะไรแบบนี้แต่ไพ่ของคุณคือ Lover หมายความว่าคุณก็เฝ้าดูว่าสิ่งที่เขากำลังกระทำหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนี้พฤติกรรมขนาดนี้มันจริงหรือเปล่าแล้วมันอยู่ได้ในระยะยาวหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าคุณคิดเยอะแล้วคุณมีความสุขมากเลย9ถ้วยที่เขาทำอะไรแบบที่คุณอยากให้ทำเมื่อก่อนก่อนที่จะมีประเด็นกัน โอ้โห คุณได้ไพ่9ถ้วยเขาได้ไพ่ Hermit คนสองคนนี้บอกว่ามีพลังงานความเป็นคู่นะพอเลข9ขึ้นชนกันแล้วมี Hanged Man ตรงกลาง คนสองคนนี้มีพลังงานของความเป็นคู่ผมบอกไปแล้วเพราะไพ่เลข9ชนเลข9แต่ว่าเขาตื่นรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดของเขานะครับในสัญญาณเลข9หมายความว่าคุณคบกันมาไม่ต่ำกว่าเลข6เนอะ6เดือน6ปีอะไรบางอย่างแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในช่วงนั้นหรือประมาณ7หรือ7ปี8ปีประมาณนี้แต่ตรงเลข9เนี่ย มันจะเป็นจุดที่คุณกับเขาได้ตกผลึกนะครับ9เดือนหรือ9ปี เขาตกผลึกว่าความสุขจริงๆแล้วของคุณคืออะไรความสุขจริงๆแล้วของเขาคืออะไรมันคือรู้ตัวตนของกันและกันในช่วงเลข9นะครับในเดือนกันยายนนะ มีไพ่8ดาบขึ้นฝั่งคุณฝั่งเขาได้ King of Pentacles นะครับแล้วก็ตรงกลางได้ The World มันคือความสมบูรณ์ความพอดี ฝั่งของคุณ8ดาบ The World และ King of Pentacles คุณไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาแหละ เพราะเมื่อก่อนคุณอาจจะคาดหวังกับเขามากคาดหวังให้เขาทำนั่นทำนี่ให้ตัวเองหรืออยากให้ตัวเขาดีบางอย่างหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้เราอยู่กับเขามีความสุขอะไรแบบนี้แต่คุณไม่คาดหวังแล้ว8ดาบขึ้นฝั่งของเขา King of Pentacles เขาก็โตมากขึ้นในตัวเองในการทำทุกอย่างและมีความนิ่งมากขึ้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันสมบูรณ์มากพอนะครับคุณได้ไพ่4ดาบ เขาได้ไพ่5ไม้ ตรงกลางได้ The Magician ผมรู้สึกว่า ในตรงเนี้ยในพลังงานตรงนี้แล้วเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่คุณอยากจะพูดในความสัมพันธ์หรือใจคุณต้องการอะไรคุณจะพูดอย่างเต็มที่แล้วเขาก็จะรับฟังในสิ่งที่คุณพูดอย่างเต็มที่5ไม้คือ The Magician อะไรเป็นปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามัน dead air มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะมันมีการพูดคุยเจรจากันมาไพ่ตรงกลางคือ The Magician ความสัมพันธ์นี้มีการพูดความจริง มีการแสดงออกเรื่องความรู้สึกที่มันเป็นปัญหาของคุณทั้งคู่มาจับมาจูนกันนะครับ ไพ่8ถ้วยขึ้นในฝั่งคุณฝั่งเขาได้3ถ้วยนะครับ ตรงกลางได้6ไม้ มันแปลว่าเขาเนี่ย เริ่มมีบุคคลคนอื่นสถานการณ์อื่นๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนและทำเพื่อคุณทำเพื่อเราทำเพื่อกันอะไรแบบนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเป็น6ไม้มันมีจุดหมายปลายทางที่สำเร็จและไปต่อได้นะครับโดยตัวของคุณเนี่ยไพ่8ถ้วยสำหรับเนี่ยไม่ได้แปลว่าการเดินจากมันแปลว่าความสุขที่เคยคิดร่วมกันกับเขาเนี่ยที่อยู่ในอดีตที่คุณเคยอยากจะมีคุณได้มาถึงมาแล้วแต่คุณแค่รอดูว่าเขาจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า คุณได้ Judgment นะครับเขาได้10ถ้วยเห็นไหมมันมีพลังงานความเป็นครอบครัวอยู่ดีนะครับ คือบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วคนสองคนนี้มันมีพลังงานคู่กันเขา10ถ้วยเขาก็เลือกคุณสุดท้ายเขาก็เลือกคุณนะครับและคุณก็เลือกเขาแต่ว่าระหว่างเวลาที่คุณจะได้ร่วมเดินทางกันในความสัมพันธ์มันมีตัวแปรอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควร แรนดอมเนี้ยมันจะบอกเลยว่าคนที่เป็นคู่กันยังไงก็เป็นคู่กันต่อให้มีสถานการณ์ที่3เหตุการณ์ที่3ใดๆเกิดขึ้นคนเป็นคู่กันก็ต้องเป็นคู่กันอยู่ดีสุดท้ายจะเข้าใจกันในช่วงเวลาที่ตกผลึกแล้วทั้งคู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ไพ่เล่านะมาดูกันว่าเมื่อคุณมาฟังแรนดอมนี้แล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่คุณได้รับรู้กลับไปหรือมีอะไรที่ไพ่บอกคุณได้อีกบ้างไหมนะครับมาดูกัน ขอเปิดไพ่สำหรับนี้ก่อนผมชอบมากเป็นไพ่พระจันทร์นะครับแล้วก็จะมี keyword มีสัญญาณใดๆขึ้นบนไพ่ให้ได้รู้กันอีกเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณ เลือกไพ่ของตัวเองนะครับว่าเราจะดูว่าไพ่แต่ละกองในแต่ละใบเนี่ยเขาจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับ เพราะว่าคุณได้เข้ามาฟังกันหลากหลายคนมากเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคือพลังงานของใครบ้างอาจจะตรงกับคุณบางจุดบางส่วนก็ได้นะครับมาดูกัน มีไพ่3ใบนะเดี๋ยวผมให้เลือกนะครับเดี๋ยวจะอ่านความหมายของไพ่แต่ละใบให้ฟังว่าเขาบอกอะไรกับคุณนะครับ ใบที่1ใบที่2นะครับและใบที่3แล้วก็มีเดือนสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะครับเลือกของตัวเอง1 2 3เลือกก่อนนะครับเลือกก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้เลือกกด pause นะครับแล้วก็พอเลือกไปแล้วก็กด play แล้วก็ฟังคำทำนายขอเริ่มที่ใบแรกนะครับใบนี้นะ ใบนี้เขาบอกว่า เขาบอกให้มองภายในจิตใจของคุณแล้วเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณมันจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมพระลัคนาราศีธนูขึ้น มีสัญญาอะไรที่เกี่ยวข้องกับแรนดอมนี้ในเดือนธันวาคมคนกองที่1นะครับ คนกองที่2แป๊บนึงนะ เขาบอกว่ามันเป็นเวลาของการให้ตัวเองได้ดูแลตัวเองจริงๆกับคนเดือนนี้นะครับกับคนกองที่2นั้นเป็นเวลาของคุณที่ได้ฟังเรื่องราวและได้ดูแลได้ตกผลึกความคิดเรื่องราวที่ไพ่เล่าด้วยตัวคุณเองนะแล้วก็มีไพ่ลัคนาราศีกุมขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ คนสุดท้ายเนาะ คนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายเขาบอกว่าคนกองนี้มีเดือนที่เกี่ยวข้องที่สำคัญกับพลังงานแรนดอมตรงนี้คือเดือนตุลาคมนะครับ A new romantic circle begin ความโรแมนติกของคุณความสุขของคุณกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมมองว่าแรนดอมนี้พัวพันกับคนกองที่3มากที่สุด เพราะว่าไพ่บอกเลยว่ามันเป็นพลังงานโรแมนติกที่จะเกิดขึ้น circle หรือวงกลมแห่งความโรแมนติกที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นอีกครั้งดังนั้นคนกองสุดท้ายมีพลังงานที่ใกล้เคียงแรนดอมเนี้ยมากที่สุดนะครับแรนดอมอื่นคนอื่นๆที่เข้ามาฟังอาจจะได้ฟังแล้วไปเปลี่ยนแปลงไปตกผลึกบางอย่างกับตัวเองก็ได้นะโอเคนี่คือสิ่งที่ไพ่เล่านะครับใช้วิจารณญาณด้วยเนาะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ